เป็นอะไรกันอ่ะ จะเอาเข้าบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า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  มาเข้าบ้านเร็วๆอย่าทำอย่างนั้นนะ เดี๋ยวมาเงกลงหัวนะน่ะเออไปตรงนี้ เออพี่เขาพาเข้าบ้านดีๆเออนี่ เมื่อกี้นะไม่อยากเข้ามานอนนะ ทีอย่างเงี้ย นอนหลับยาวเลย วัว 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 เมื่อกี้นะเขาพาเข้าบ้านก็ไม่ยอมเนาะเข้านะเรานะอย่างเงี้ยนอนยาวเลย เฮ้ย ไปไหน เมื่อกี้ทำไมไม่เข้ามาพี่จอยเขาพาเข้าทำไมไม่เข้า เออวันหลังจะทำอย่างนั้นกับพี่เขานะเข้าใจไหม เออ นี่คืออะไรตาเราแรกนี่คืออะไร จุ๊บหน่อย จุ๊บที่หนึ่งก่อน เฮ้ย วัว ทำไมไม่นอนนะครับ เก่งคอทำไมนอนลงไป โอ้ย ผมว่าลง รู้ไหมครับทุกคนอันนี้คืออาการอะไร อันนี้ก็คือจะให้พาขึ้นไปนอนนะฮะเพราะปกติเนี่ย ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยนอนละ เนี่ยอันนี้คือจะอ้อนให้ขึ้นพาไปนอนข้างบนนะฮะ นี่ดูดูนี่นี่นี่ ดูเขาแสดงโอ้โหดูเขาทำ โอ้โหนอนเร็วไปลูก เออ เร็วไปบูดูทีวีอยู่เนี่ย มาดูข่าวดูอะไรอยู่ เร็วไป โมโมลงโมโมลงเดี๋ยวพาขึ้นไปนอนแป๊บนึงนอนข้างล่างก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวพาขึ้นไปนอน แป๊บเดียวครับ โอเคไหม เอางี้อีกครึ่งชั่วโมงอะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวพาขึ้นไปนอน โอ้โหมันง่วงขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหหน้าไม่ไหวแล้ว โอเคทรงไม่อยู่หน้าไม่ไหวแล้วนะลูกเอ้ย โอ้ยต้องพาไปหาหมอแล้วมั้งนะฮะ ไม่ได้ไปรักษานะพาไปตรวจสมองแล้วเนี่ยเหมือนคนขึ้นทุกวันแล้ว โอ้โห เนี่ยทุกคนก็คือจะให้ผมพาขึ้นไปนอนนะ นี่การแสดงของเขาแหละเนี่ยตัวเนี้ยใช่เลย โอ้โหร้ายกาจจริงๆ ง่วงนอนมากเลยครับ โอ้ยน่าสงสารจริงๆ โอ้เด็กคนนี้ทำไมง่วงขนาดนี้นะ หึ ทำไมท่านง่วงขนาดนี้นะ สุดยอดเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วลืมตาไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยไหวไหม โอ้โหอันนี้ง่วงนอนโอ้ตาตาเยิ้ม โอ้โหอาการออกมากๆเลย รอก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพาขึ้นไปนอนนะโอ้โอ้โอ้แป๊บเดียว อ่ะแป๊บเดียวเลยสัญญาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับ พี่วัวใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆไม่ได้พูดเล่น โอ้โหทำไมตามันไม่ไหวขนาดนั้นวะ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห น่าสงสารมากเลยอ่ะ โอ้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 ไม่ไหวเลยใช่ไหมลูก ง่วงสุดๆเลยใช่ไหม โอ้โหดูซิใครใครใครจะใจแข็งกันเอาเอา โอ้ สรุปจะขึ้นนอนจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฮะโอ้โหตาไม่ไหวมาก โอ้ยทีวีก็มาเสียงดังอีก นี่ตามองไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วตามองไม่ไหวแล้วโอ้ตาไม่ไหวแล้วโอ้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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหม อ่ะอ่ะป่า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  ป่าขึ้นนอนไปนะ เดี๋ยวผู้พาขึ้นบ้านครับไป ไปอ่ะ ยอมยอมยอม อ่ะ ขึ้นบ้านดีกว่าไป อ่ะขึ้นบ้านเลยไป อ่ะ อ่ะ ขึ้นบ้าน อ่ะขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะขึ้น ไปเดินมา ไป ไปนะ ลุกขึ้น ไปขึ้นบ้าน ไป มา เดี๋ยวเข้า จะขึ้นไหมนอนอ่ะข้างบนอ่ะไป มาเร็ว มา ขึ้นบ้านไป ไปลุกขึ้น อ่าเมื่อกี้บอกจะง่วงนอนก็เดี๋ยวบุ๊กขึ้นพาขึ้นไปนอนก่อนไปไปเดินเร็วๆ เร็วๆ เดินเร็วๆ โอ้ยต้องมีพักก่อนง่วงก็เป็นอย่างนี้แหละ ลุกขึ้น โอ้นี่มีแรงบันดาลใจแล้วจะได้ขึ้นไปแล้วนะไปขึ้นไปก่อนขึ้นไป ดี นี่นะทุกคนต้องเอาผมต้องเอาขนมล่อนะ ไปเลยโอ้โห มีคนอยากกินขนมมีเด็กอยากกินขนมสุดๆเลยไปขึ้นบ้านก่อนไปเข้าห้องก่อน โอ้โห เมื่อกี้เหมือนง่วงนอนอยู่นี่หว่าน่าจะลืมเลยตอนนี้ นึกว่าคิดว่าตัวเองแบบ เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน มามา ไป อ่า โอเคสบายใจแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มเขานะฮะแล้วก็จะเป็น ที่นอนแล้วก็มีหมอนข้างนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆอยู่คนเดียวกันนะไปอาบน้ำกันนะ พี่วัว โอ้โหได้ขนมเราไม่คุยกับผมเลยไปละ เอาละฮะหลังจากที่ผม อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันสิว่านางนอนหรือยัง โอ้โหนอนหลับเงียบกริบเลย โอ้โห ขึ้นมานี่แสดงว่าง่วงนอนจริงๆนะ พอผมออกไปอาบน้ำประมาณสัก สามสี่ นาทีเนี่ย หลับแล้ว โอ้แสดงว่านางง่วงจริงๆเอาละใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามน้องวัวไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะ วันนี้ผมและน้องวัวไปก่อนนะครับผม โมโม่ลูกโอเค โอ้โห ง่วงเนาะ ไปแล้วเด้อผมไปแล้วไปแล้ว <coughs> เอ้าทำไมไม่นอนนะครับ โอ้โหง่วงง่วงสุดเลยโมโม่ลงโมโม่โมโม่ โมโม่ให้พี่ๆเขาดูสิโมโม่เลยโมโม่เลย ตาไม่ไหวแล้ว สุดยอดจริงๆนะ โอเคนะ เจอกันใหม่ครับ